ตลาดคึกคักพี่น้องเมื่อนี้ ทั้งโคกเจริญคึกคักงัวหลายพี่น้อง อ่าผู้ใดต้องการงัวเลี้ยงงัวอ่าเนื้อพี่น้องหลายเมื่อนี้พี่น้องหลายเป็นพิเศษเลย เสาร์วันเสาร์พี่น้อง งัวตลาดแตกพี่น้องมันหลายแตกย้อนมันหลายพี่น้อง ตลาดโคกเจริญ เมื่อนี้เวียดก็มาสมทบกันหลายหลายเวียดพี่น้องมีทั้งเวียดอัน จะเกาเวียดประจำอยู่ดอนห้อย เพิ่นก็ลงมาสมทบกันอยู่พี่ตลาดโคกเจริญบ่มันตลาดใหญ่พี่น้องตลาดใหญ่ สถานที่จอดรถจอดเรือเนี่ยสะดวกสบายพี่น้อง มาเลยพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเอางัวเขามาขายเขามาเลยพี่น้องผู้ใดอัน อยากมาซื้องัวก็มาได้พี่น้องเมื่อนี้ก็คนก็เขามาซื้อหลายอยู่พี่น้องมาซื้อหลายอยู่ เพราะว่างัวราคาช่วงนี้งัวราคามันยังบ่แพงพี่น้องงัวราคามันถูก หาซื้อไปเลี้ยงเมื่อนี้รู้สึกว่า คนหนาแน่นหลายอยู่พี่น้องพูดพี่น้องเกษตรกร กำลังลังไหลเข้ามาหาซื้องัวมาหาซื้อช่วงนี้ล่ะพี่น้องคันจังน้อยมันแพงมันได้ซื้องัวแพงเลี้ยงเด้ ซื้อซื้อช่วงมันถูกนี่เลี้ยงพี่น้อง ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเลยพี่น้องเด้อเพิ่นเปิดสองมื้อพี่น้องเพิ่นเปิดสองมื้อเพิ่นเปิดมื้อวันวันเสาร์ กับวันอังคารวันอังคารพี่น้องสำหรับมื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ แต่ว่างัวก็หลายพี่น้องงัวหลายเลือกเอาโลดมักตัวใดเลือกเอาราคาก็เบาๆพี่น้อง ช่วงนี้ราคายังบ่แพงดอก รถงัวมื้อนี้เข้าหลายพี่น้อง ตลาดโคกเจริญ ไหลลุดๆพี่น้อง ช่วงนี้งัว เวียดเขามาซื้องัว ในห้อยก็ ขนงัวมาขายเวียดพี่น้องตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างจังหวัดสกลนครพี่น้องมื้อนี้เช้าวันเสาร์ นี่พี่น้องงัวงัวหลายมื้อนี้ งัวเนื้องัวเลี้ยงหลายพี่น้องมื้อนี้
สามแม่ลูกดิ
แม่กับลูกนี่สิบสามมันว่าของถือก็สั่น ของถือของถือ มันก็ถือแล้วมันจอยเนาะเมื่อนี้รถงัวเขาลายพี่น้อง งัวลายเมื่อมันมันเสามันเสานี่งัวลายตลาดโคกเจริญนี่พี่น้องไม่มองที่จอดรถ อันผู้ใดมาสายเรียบร้อยได้พี่น้องไม่มองจอดเด้เพราะว่างัวตลาดวันเสาร์นี่งัวลาย พี่น้อง ทั้งงัวทั้งควายพี่น้องเขาเจ้ามา ขาย แต่ว่ามันส สนามมันก็ยาวมันใหญ่มันยาวอยู่พี่น้องกว้างอยู่ตั้ง รถมันมันหลาย หามองจอดเอาพี่น้อง นี่ก็ยังหลังไหลเข้ามาอีกอยู่
น้ำใจหกร้อย
ผู้เฒ่าญาติงัวกัน
เจ้าจีแพงไม่ยังไง
ได้แล้ว
ก็บ่ขายเลยเนาะ
ท่านนายก
อืม
โยยากไรครับ จบเกียรตินะครับท่านนายก
ให้สองร้อยเลยเนาะสิบสี่สองร้อยแล้วขายรถ
โอ้ย
สิบห้าแปดร้อย
คุณหน่อยยังสิบห้าแปดร้อยคน
เออแล้วจีเราจังไดวะ
ว้ายอย่าว่าปานหุ่น
อืม ใส่งัวบ่
ห้วยดอนถึง งัวใหญ่งัวงัวใหญ่ก็ขายแล้วตัวนึงแล้ว
โอ้ยใหญ่กับแม่นของเฮาบ่นี่
แม่นี่ก็เหลือนี่มันขาย
โอ้เอามาหลายเนาะ
แม่นเบิดมาสองคันมัน
อืม อันนี้แม่ลูกหรือแม่เดียว
เดียวครับแยกลูก
จักบาทละซ้ำ
ลูกมันแรงน้ำเปล่า
ฮอดหมื่นหรือไปหมื่นเลยหรือบ่
หมื่นห้าพันห้าร้อย
โอ้หมื่นห้าพัน
ราคาห้องเลยซื้อหรอก
ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
เล่นี้สัน
เล่นี่ของห้อยพัน
บ่เป็นของเฮาบ่สัน
บ่ครับบ่บ่
โอ้ ของเฮามีตัวเดียวนี่
เด้ รถผล
คือคือว่าขายแล้วสัน
บ่ผมรู้สึก
โอ้งอถึงไงขายไปแล้ว
ครับเดี๋ยวนี่เดี๋ยวถึงไง
พี่น้องห้องแขกบ้านเรา จักบาทละบักเทิกนี่
เทิกห้องสี่หมื่น
เพิ่นว่าเพิ่นห้องไว้สี่หมื่นว่าซั่น
นี่นี่ห้องสิบหกห้าร้อยรับประกันสนคน
เอ้า
เอามาสนคนเอามาคืนเลย
ประกันส้นเพิ่นว่า
อืม
สิบหกบ่นี่
สิบหกห้าร้อย
เอาเนื้อมันดีตัวเนาะ
เนี่ยดีเนาะ
สิบหกห้าร้อย
ไปเห็นว่าแม่
เนาะ เฮ็ดบ่ได้เป็นว่าแม่ ของแขกบ้าน
แม่เห็นว่า
แขกบ้านเราเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจแล้วโทรมาโหลดเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
สองเจ็ดหนึ่งแปด
สองเจ็ดหนึ่งแปดพี่น้องควายดอนก็มีเนาะ
มีเด้อ
ควายดอนควายเหนือพี่น้องควายเถก ตัวจักบาทละราคามัน
สองห้าร้อยครับ
โอ้หมื่นสองพี่น้อง เป็นว่าหมื่นสองพันห้าร้อย ควายเหนือเด้อพี่น้องเด้อ ควายเถก
ลูกแก้วฟ้าครับ
อืมตัวเท่าไหร่ตัวนี้ลูกบกแก้วฟ้านี่
สิบแปดครับ
โอ้สิบแปด อันนี้สิบสองเนาะ
ตู้ความได้ค่ะ
อืม แต่ว่าเป็นควายเขาตู่พี่น้องพวกเถิกดอน อันนี้ลูกแก้วฟ้าหน้าห้ำเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกสองแปด
หกสองแปด
เจ็ดศูนย์เจ็ดแปด
เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดเนาะผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โอมาเลยพี่น้องควายดอน
ลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่ย่างดีเพิ่นว่านี่ลูกคนนี่โอ้ลูกแดงดีเนาะ
ลูกแดงงามแม่กับลูกแรกงัวลูกแรกเด้อ
เพิ่นว่างัวลูกแรกร้อยเท่าไหร่สูงนี่
ร้อยเก้าแปด
ร้อยเศร้าแปดความสูง แต่ว่าลูกนี่แดงดีพี่น้อง
แดงงามขนาด
ลูกงาม ถ่ายบางไงเลยลูกไป
ใช่บางไง
ราคาเท่าไหร่ล่ะ
ราคาเก้าเจ็ด
โอ้สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
ต่อได้ราคานี่
ต่อส่งบ่นี่
ส่งอยู่แค่ห้าสิบโล
โอ้ส่งส่งห้าสิบโลเนาะ
หมดแค่เลยมีค่ารถ
ส่งเลยห้าสิบโลเพิ่นว่าแต่ว่าลูกมันงามเด้พี่น้องลูก
งาม
เศร้าเศร้าเท่าไหร่ก็
เก้าเจ็ดห้าร้อย
เศร้าเจ็ดห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด
รับศรีสะเกษมีรถบ่ครับมีค่ารถบ่
ส่งได้อยู่หันห้าสิบโลแล้ว
ห้าสิบโล
เบิ่งทั่วประเทศเลย
ราคาต่อรอง ราคาต่อรองเอาพี่น้อง แม่สูงร้อยข้าวฝ่ายนี่ละ ราคานี่ต่อเอาห้อยลิตรห้อยลิตรว่าลิตรเนาะเบอร์เฮาเบอร์เฮาเบอร์เบอร์ศูนย์หยังล่ะ
แม่นาย
โอ้ยังอีกแม่นั่งเนาะ
แม่นายตัว
มีบ่แม่นี่บ่
เก้าเจ็ดห้าร้อย
แม่นบ่นี่ ห้อยมันคนละตัวเนาะ โอ้อันแม่นี่ โอ้แม่นางงามเนาะนางงามนางงาม เท่าใดราคานี่
สิบห้าเจ็ดร้อย
หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเอาพอซื้อตัวเนาะต่ออีกได้ต่อได้อีกเนาะ เพิ่นว่าต่อได้อีกว่าสั่นพี่น้อง ราคาต่อรองเลยสิบห้ากับเจ็ดร้อย ตำนี้บ่มี
จะโตขาดทุนก็ซื้อให้เจ้าเนาะ
สิบห้าพันกับเจ็ดร้อยราคาต่อได้ห้อยลิตรว่าลิตรเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หก
ศูนย์หกสี่
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
สี่หนึ่งหกเจ็ด
สี่หนึ่งหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเลย นี่พี่น้อง เป็นแม่ลูกลูกแรก
ลูก น่าจะบ่เกินสองตัว
เนาะ แม่นี่เสื่องหรอไป
หมดนี่ ลูกก็ได้ประมาณสอง
โอ้แม่ลูกพี่น้อง อืมลูกดูดนมสูงร้อยห้าสิบเท่าไหร่ ร้อยหกคุณตี ร้อยหกเลยพี่น้อง เออลูกตัวเถิกเนาะ ลูกลูกตัวผู้พี่น้อง ลูกผู้ โอ้ลูกสองบ่เกินหันเนาะ
น่าจะบ่เกินนะ
บ่เกินสองลูกผู้พี่น้อง เท่าใดราคา
เปิดไว้หาหมื่นห้า
โอ้ห้าหมื่นห้าดิ
แม่มันก็คุ้มเลย
แม่ลูกเนาะ ร้อยหกสิบเพิ่นว่า ห้าหมื่นห้า มาจากตัวละมื้อนี่
สองตัว
โอ้อันนี้โคบนี่ห้าหมื่นห้าเนาะนี่พี่น้องอีกตัวหนึ่ง อันนี้แม่นาง
แม่นาง
ตัวนี้บ่สูงมาได้เนาะ มาหน่อยพี่น้องตัวนี้ท่านยังบ่สูง แม่สาวลูกยังนี่
ไม่จักเลยเด้อ
พอว่ามีหรอกเนาะ
ผมนี่ว่าผมนี่
ฮะ ลูกยังเหรอ
โอ้ตัวคุณ ตัวนี้ว่าไม่ทิ้น
เราพญาทินเท่าไรพญาทินราคา
เปิดไว้สร้างหา
เศร้าหาเนาะแม่นี่เนาะนี่พี่น้อง
ลูกกลางทุ่งเลยตัวบ่ฮู้จัก
เพิ่นว่าเศร้าหาว่าซั่นเรียบดีอยู่เด้อพี่น้อง
เฮ็ดบ่
ขายดีอยู่
สองตัวอยากได้ตัวเดียวบ่
ราคาสองหมื่นห้า
มือซื้อ
ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
สอง
ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาห้อยพินเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ยังล่ะ
แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้าห้าพี่น้องเปล่าโทษด้วยพี่น้องเด้อ โทรมาเลยพี่น้องเพิ่นไปส่งหึงเฮือนเพิ่นละราคานี่ จักบาทนะผ้านี่
เศร้าหกมึงเนี่ยล่ะ
ขายให้เวียดบ่ โอ้เศร้าหก
เศร้าหกมึงเนี่ยเดี๋ยวนี้
ขายละไปละ
ทำมาขายอยู่บ่
อืมไปไปขาย ขายรถขายรถอย่าเอาไว้
เอาไปเจ็ดพันห้า
เศร้าหกละขายรถ เอาขายขายเวียดนามนี่ เวียดได้แขนรถไปน้ำรถเลยพี่น้องตอนนี้ว่าญาติซื้อกันพี่น้องเพราะว่า <laughs> เมื่อนี้เวียดเวียดเข่าหลาย เวียดดอนห้อยก็มาพี่น้องเมื่อนี้ เพราะว่าเวียดตะเกามีเวียดเจ้าเดียวซื้ออยู่แถวนี้รถ ซื้อสำบายบาทนี้เวียดเข่าหลายบาทนี่หลายเจ้าญาติกันซื้อตัว เพราะว่าเวียดทั้งดอนห้อยก็ลงมาสมทบพี่น้อง คนก็หลายอยู่นี่แหละพี่น้อง คนก็ลุดรัดลุดรัดอยู่หมดนี่ เขาเจ้ามารอบงงัวทั้งเวียดนาม ทั้งคนไทยพี่น้องแย่งกันซื้อ เพราะว่าเวียดแตะเกาเวียดมีเจ้าเดียวอยู่นี่บ้านนี้เวียดหลายเจ้าพี่น้อง เวียดลงมาจากอันดอนถ้อยลงมาสมทบกันกับแห้งหลายระบาดมีแต่เวียด ราคา
งัวคมงัวคม
เท่าไดล่ะแม่สองแม่นี่
หมื่นกว่าบาทนี่ละจ้า
บ่แม่ละหมื่นกว่าเนาะเพิ่นขาย ขายเรียบร้อยแล้วพี่น้องแม่ละหมื่นกว่าแล้วว่าซั่น อืมแม่ละ
สองอีพอ
คู่ให้ก็
สี่หมื่นสอง
โอ้สี่หมื่นสอง ลูกพ่อยังหึ
ก็มัน
ลูก
ก็มันลูกซีไว้ล่ะ
เนาะ นี่พี่น้อง
ตัวนี้ลูกซีไว้เก่า
นี่บ่ลูกซีไว้บ่แม่นี่
นี่นี่ครับใบมันนะครับ
โอ้มีลูกมีใบเกิดพร้อมพี่น้องนี่
เกิดตัวนี้นี่
ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหก
ครับตัวนี้เพิ่งทับ
โอ้อันนี้เพิ่งทับเอาทับมานี่
เพิ่งทับครับนี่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 ตัว้นี้ตัวนี้นี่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 
โอ ผสมผสมเนาะ ได้รอบแล้วพี่น้องรอบหนึ่งแล้วเพิ่นว่า
เดือนหก แต่ว่ากับ
ราคาเท่าไหร่ก็ตัวนี้
สองหมื่นมาหลาย
เฉพาะแม่นี่
ครับ ทำเป็นคู่กันสี่หมื่นแค่แรกครับ
โอ้ให้เป็นคู่นี่สี่หมื่นเนาะนี่พี่น้อง
สี่หมื่นแค่แรก
เพิ่นว่าสี่หมื่นหน่อยๆเพิ่นว่า ราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
นี่พี่น้อง
มีขายเป็นงวดแม่สาว
เนาะเป็นแม่สาว
แต่ว่าดีอย่างหนึ่งว่ามันได้ทับมาแล้ว
แต่ว่าเพิ่นทับไว้ให้แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ราคาต่อรองได้ เออของหอยมนตรีเนาะ
จ้า
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
สองสี่ศูนย์ศูนย์
สองสี่ศูนย์ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องโทรมาสอบถามเอาพี่น้อง พี่น้อง
ชุดแบบ
เป็นแม่ลูกเป็นลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ ลูกตัวผู้ ห้องไว้ หมื่นแปดพันนี่บอก โอ้หมื่นแปดพันพี่น้อง เออเพิ่นว่า แม่มันก็สมแล้วไปแม่มันนี่ ยังผสมเนาะ หมื่นแปดพันพี่น้องราคาต่อรองเลย อันบักเถิกกับของเฮา
แม่น
นี่พี่น้องบักเถิกเดินเถิกใหญ่ ใส่ใหญ่ๆนี่ โอ้พี่น้อง เท่าไหร่ราคาเพิ่นนี่
เพื่อนได้แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าบาทพี่น้องราคาแปดหมื่นห้าราคานี่ต่อได้มันเสื่องเป็นบ่นี่
เป็น
โอ้ไปเสื่องอะไรเนาะ
เสื่องจริงก็เจ้าของ
โอ้สู่เจ้าของนี่สู้เสื่องบ่สู่เนาะ
บ่เป็นท่า
ที่นี่พี่น้องแปดหมื่นห้าราคาห้อง มันเถิกใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ๆเลย ของหอยพัน ราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรอง
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
ห้าห้าสองเก้า
เก้าห้าสองเก้าโอ้ห้าห้าสองเก้ามันหูอื้อพี่น้อง
ห้าห้าสอง
ห้าห้าสองเก้าหอยพันเด้อพี่น้องเด้อ แปดแปดแปดหมื่นห้าราคาห้องพี่น้องต่อได้ ใส่นี่เวียดนามมักอยู่แต่ว่าราคาบ่ได้กัน ป้าพี่น้อง
หนักของ
ท้องปักใหญ่หนึ่ง มาได้เจ็ดเดือนแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยประกันให้เลย
ประกันให้เลยเนาะ นี่พี่น้องมันได้ลูกจักตัวเหรอฮะ
หนึ่งสาม
ลูกสามสี่แล้วเนาะ
ครับ
ม่านแต่ว่าตัวนี้ม่านประกันล้านล้าน
ร้อยประกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยประกันให้เลยว่ามัน
ล้านเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าใดราคาเพิ่น
อ่า
สองหมื่นห้าพันนี่เนาะราคาห้อง ต่อรองได้มาจากตัวบัดนี้
สอง
โอ้ขายแล้วเนาะเพิ่นมาสองตัวเหลือตัวเดียวนี่พี่น้อง ราคานี่ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อของหอยแอด แต่อีกตัวหนึ่งมีบ่ บ่เท่านี้เนาะ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สามบ่
อ่า หกสามสองหก
หกสามสองหกด้วยพี่น้องเด้อห้องไว้เพิ่นว่าม่านใกล้สิคลอดแล้วเด้อ
บ้านดีหลีไม่ได้ตัวว่า
ประกันท้องเลยล่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า ราคาต่อรองเลย โอ้ ขายไปทางไหนล่ะขายแล้วบ่ ขายให้เวียดบ่ โอ้ไปร้อยเอ็ดเนาะ จักบาจักวาละซ้ำนี่ตัวคือตัวเท่าใด
สี่หมื่นแปดครับ
สองตัวนี่สี่หมื่นแปดนี่พี่น้อง มาซื้อหลายที่เวียดก็มาถ้าร้อยเอ็ดก็มาพี่น้องแต่ว่าเป็นงัวเนื้องัวเถอะ
อยู่ครับ
เนาะ อันนี้ก็แม่นบ่แม่นี่
แม่นตัวขังงามสิเป็นเป็นของพื้นเป็นไปบ่ได้หรอกครับ
โอ้งามๆของหอยของของหอยลัด
อยากได้สี่หมื่นครับพวกนี้
สองตัวนี่
สองตัวนี้ครับ
แม่ลูกนี่เพิ่นจะได้สี่หมื่นพี่น้อง ลูกตัวผู้เนาะ
ครับผม
แม่นี่สมแล้วบ่
สมแล้วครับ
สี่หมื่นราคาเนาะ
อยากได้อยากได้ต่อรองในเบิดมือครับ
อยากได้ซื้อๆยังต่อได้อีกอยู่ อันแม่ลูกนี่เด้บัดนี้
นะครับพวกหนึ่ง แม่ลูกนี่ผมอยากได้เศร้าสามกับหาร้อยครับ
อันนี้เศร้าสาม
ลูกซี่ไว้ครับ
ลูกสี่ใบเนาะ
ครับ
เศร้าสามกับห้าร้อยเพิ่นว่า
มีใบเกิดให้พร้อมครับ
โอ้เนี่ยเนาะ
นี่ครับลูกเขา
ลูกจักตัวเลยแม่นี่
เอาลูกสามครับนี่
ลูกสามเนาะ
สามครับ
ราคาเท่าไหร่ก็
สองหมื่นสามคือกันครับ
สองหมื่นสามพี่น้อง
ครับ
นี่แม่เพิ่นแม่ลูก
แล้วก็
อันมูนี่เด้ฝูงนี่เด้ มันเป็นแม่ลูกกันบ่นี่ห้า
ขายเป็นกล่องครับครบละสองหมื่นสามมัด
โอ้สองหมื่นสาม
หาคมครับ
แม่นเบิดนี่ราคาเดียวกัน ราคาสองหมื่นสามเบิด
ห้องหกเดือนแล้วครับตัวนี้
โอ้นี่ท้องหกเดือน
นี่ครับลูกนี้นี่ลูกตัวนี้เด้อ
ลูกตัวลูกตัวชีพนี่เนาะ แม่นั่นเด้บัดแม่นั่นก็ลูกตัวนั้น
ตัวนี้ลูกตัวนี้ครับ
ลูกแม่คือกันบ่
ลูกแม่คือกันครับสองหมื่นสามเพื่อนครับ
ลูกแม่สองหมื่นสามพี่น้อง
ครับ
นี่ก็สองหมื่นสาม
บาทนี้ตัวนี้อีกครับสองหมื่นสามเพื่อนครับ
นี่ก็สองหมื่นสามนี่เฮี้ยงกันอยู่เนาะ
แม่นครับ
ลูกคนทั้งแม่ทั้งนาเนี่ยบ่
ครับผม
โอ้สองหมื่นสามพี่น้องนี่
ตัวนี้ก็สองหมื่นสามเพื่อนครับ
นี่ก็สองหมื่นสามแม่ลูก
แม่ลูกเพื่อนครับ
โอ้ขายเป็นกล่องคนบ่ สองหมื่นสาม
ลูกแม่มดลูกผูบ่มีครับ
ลูกแม่เบิดเนาะ เอาผุนข้างในผุนมีบ่ข้างในผุน
ข้างในมีมีตัวเถือกไงคุณครับ
เนาะมีแค่นี้เนาะ
ครับซุ้มว่าแม่มีเท่านี้ผมขายบ่เบิดครับ
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาสอบถามพี่น้องห้อยรัดเนาะ
ครับครับห้อยรัดครับ
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
แปดสองเจ็ดห้าครับ
แปดสองเจ็ดห้าพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาโทรมาพี่น้อง
ผม ต่อได้เลย
ปิดโคมเป็นโคมพี่น้อง
สองหมื่นสามสองหมื่นสามอยากได้อยู่ครับ
เออสองหมื่นสามสองเลือกเอาเลยพี่น้องมันมีสี่หาโคมมังคุณ ราคาต่อรองได้พี่น้องผู้ใด
ครับขนาดยกสุดแห้งถือแห้งเด้อหัวหน้า
คัน เนาะคันเอายกสุดปนี้แห้งมีส่วนลดหลายเนาะ
โอ้ยถือหลายถือหลายมามาขอเอา
ผู้ใดสนใจเลยโทรเข้ามาเลยพี่น้อง มาแดงแดงจนซ้ำ ง้อเถิกง้อเถิก ต้องใส่เป็นแม่มันตัวเนาะ
เจ้าบ่าครับบอกเลย
ห้อยแล้วยังต่ออยู่ แม่ลูกลูกแม่ย่างดีเนาะ มันได้ลูกตั้งตัวเลยฮะ ลูกสามแล้วพี่น้อง ให้ทองมีอีกบ่นี่ ยังทองว่างเนาะ แม่นี่สูงร้อยเท่าไหร่ฮะ ร้อยสี่เพิ่นว่าพี่น้อง ลูกแม่ย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้นมดีอยู่เด้อพี่น้อง ง้อลูกสามในท้องสามสี่ในท้องที่มานี่พี่น้อง เป็นง้อแม่ลูก เปิดไปหลายไปแล้วราคาเพิ่น โหสองหมื่นหก นี่พี่น้องแม่ลูก สองหมื่นหกนี่ส่งร้อยโล ส่งร้อยโลพี่น้อง ระยะทางร้อยโลนี่ส่งให้ฟรีเลยพี่น้อง อันนี้ได้ราคาสองหมื่นหกอันแม่แดงๆนั่นเด้บัดนี้ แม่แดงเท่าไหร่
ห้องห้องยง
ห้อยยุ่งบ่โอ้เขาเขามีแค่นี้เนาะ นี่พี่น้องห้อยโฮมมีแค่นี้ราคาเศร้า
เศร้าหกครับ
เศร้าหก
คุยกันได้อยู่
เพิ่นว่าราคานี่ยังคุยต่อรองก็ได้พี่น้อง นี่พี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ใดล่ะฮะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกหกสอง
หกหกสอง
สามเจ็ดหนึ่งเจ็ด
สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดได้พี่น้องเด้อเป็นแม่ลูกลูกแม่ย่างดีพี่น้อง ราคานี่โทรมาต่อรองเอาเลยพี่น้องสอบถามมาต่อรองเอา พร้อมส่งเด้อพี่น้องเด้อราคานี่ส่งถึงทีเลย
ไปแล้วครับเขาสองเดือนแล้ว
แม่แม่นางสมยังไป
สมเทียบสามหนึ่งครับ
เป็นสม เค เอฟ สามหนึ่งไปพี่น้อง สูงร้อยเท่าไหร่หึ
ไปสี่สิบห้าครับ
โอ้เป็นว่าร้อยสี่สิบห้าสี่สิบห้าบวกพี่น้องความสูง สมเรียบร้อยผ่านรอบเนาะ
ได้สี่เขาสองเดือนแล้วครับ
โอ้สองเดือนแล้วพี่น้อง
สองเนี่ยครบสองเดือนครับ
เพิ่นว่าครบสองเดือนวันที่สองราคาเท่าไหร่เปิดไป
เปิดไปสามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดพันพี่น้อง โอ้เป็นง่วงงามนี่เลยพี่น้องง่วเลี้ยงอยู่ สมให้เรียบร้อยแล้วแม่นั่นเด้บัดนี่
แม่นั่นขายแล้วครับ
โอ้ขายเหลือแม่เดียวนี่เนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง ราคาต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาหาห้อยเอกเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าสามครับ
ศูนย์เจ็ดเก้าสามพี่น้อง
ครับผม
ราคาต่อรองเอาพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
เนาะ
ไก่ไก่
ผสมแล้วผสมแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ม่านสองเดือน เป็นว่าไก่ไก่มีรถส่งด้วยพี่น้องเด้อราคาคุยกัน
ครับ
เป็นงัวแม่ลูกลูกแรกมันเบิ่งฮะ
ลูกสอง
ลูกสองเนาะนี่พี่น้องสูงร้อยเท่าใดร้อยสามเท่าใด สามเกือบสี่เนาะ นี่พี่น้อง ลูกแม่ตัวนี้ ลูกแม่ย่างดีพี่น้องลูกตัวแม่
ทำแล้ว
โอ้แม่นี่สมแล้ว
แม่นสม
เพิ่นเพิ่นว่าแม่นี่สมอุดตันไว้ได้เดือนละ
จ้า
นี่พี่น้อง
ผ่านรอบแล้ว
ผ่านรอบเรียบร้อยลูกแม่ย่างดีราคาเด้บานนี่
เปิดไว้สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าพันเนาะราคาต่อรองเลยอันนี้แม่นี่แม่นบ่นี่
แม่นี่ก็แม่นจ้า
แม่นางเนาะแม่นี่ก็สูงร้อยเศร้าห้าเกือบสามสิบคนละ ราคาเท่าไรแม่นี่
อ่าเปิดไว้หมื่นเก้าพันค่ะ
หมื่นเก้าพันห้าร้อยเนาะอันนี้เด้เฮาบ่นี่
บ่แม่นจ้ะคุณ
บ่แม่นเนาะหมื่นเก้าพันห้าร้อยพี่น้อง สำหรับแม่นี่เด้อพี่น้องเด้อแม่สาว นี่พี่น้องเป็นงัวเลี้ยง อันนี้แม่ลูกเนาะ
จ้าแม่ลูก
เป็นแม่ลูกพี่น้อง ลูกตัวผู้ ลูกเถิกลูกจักตัวเหรอ
ลูกสองนี่ละจ้าตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองเนาะนี่พี่น้อง
แม่มันอยากขาน้ำเลี้ยงจังหน่อย
เนาะลูกสองแม่มันตกน้ำเลี้ยงแม่สมหรอไป
แม่ยังบ่สมจ้ะ
แม่ท้องว่างพี่น้อง
มันขืนอยู่เพิ่นว่าได้สมมัน
เนาะ แต่ว่าเป็นสัตว์แล้วเนาะ
จ้า
ราคาเปิดเท่าไหร่ล่ะ
ไปไว้สามหมื่นเจ็ดพัน
สามหมื่นเจ็ดพันพี่น้องราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อของห้อยปอเนาะ ห้อยปอห้อยปอพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าสอง
หกสามแปด
หกสามแปด
หกหนึ่งสามเจ็ด
หกหนึ่งสามเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจก็ โทรมาต่อรองเอาพี่น้องนี่พี่แม่นไปเลยพี่น้องเที่ยวนี้
ไม่ลูกมันเป็นคนแล้ว
ว่าไปซื้อเอาเนี่ยกันจะว่า
ทั้งตองว่ากันอยู่
รอบสามรอบไป โอ้ยก็เบิ่งเฮียนไปนะ
คุณยังต่อรองกันอยู่ จักบาทละน้องฝ่าของเขา
เจ้าน้ำเงินเก้าสามจ้ะ
จักตัวละเศร้าสามนั่น ตัวเดียวนี่บ่
เบิร์ดเบิร์ดนี่สี่สิบ สี่สิบห้าจ้ะ
สามตัวนี่บ่ โอ้สามตัว เพิ่นว่าสี่สิบห้ามันมันเป็นแม่เดียวกันบ่
แม่จ้ะ
โอ้เพิ่นว่าลูกแม่เดียวกันพี่น้อง นี่นี่นี่เป็นแม่ลูก เดี๋ยวรถมาแล้วรถมาแล้ว รถมา โคมสาม แม่ลูกพี่น้อง เพิ่นจะได้สี่สิบห้า พุดแม่เพิ่น นี่แม่นางมัน สามตัวสี่สิบห้าน้องฟ้าเนาะ ผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองหนึ่งหก
สองหนึ่งหก
หกสองตัวจ้ะ
หกหก
จ้ะสี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปดน้องฟ้าเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกพี่น้องสามโคมสาม ราคาต่อเอาพี่น้อง ญาติเอาดึงเอา ดึงดึงดึงมาขายน้ำทางรถติด รถจีส้นอยู่เดียว เสียก ญาติเสียกกัน มันมองมัน มันหมอแล้วมองนี่นั่นนี่บ่ มันหมอแล้วมองซื้อขายกันมองนี่ มันจะได้จังหวะกัน โอ้ย ห้ามถอยเด็ดขาด สู้สู้ แข้งเทิงคุณไป
เอาแม่นางอยู่เนาะไปขาย
ไป ไปแม่นางนี่เนาะ โอ้ นี่เนาะ ถือตัวท่าบาทละนี่ ฮะ โอ้ตัวละห้าพันแปดพี่น้องแม่เบิดทุกตัวบ่
แม่สามผูหนึ่งครับ
โอ้แม่สามผู้หนึ่งพี่น้องสำหรับผู้ใดมักว่าหน่อยหน่อยใส่หน่อย ห้าพันแปด ราคาห้องเนาะ ราคาห้องต่อรองเลยอันนั้นก็แม่น
ต่อรองได้ครับ
โอ้นี่พี่น้องสี่ตัวตัวแม่สาสาม
ส่งฟรีครับ
เนาะเพิ่นว่าบ่ไก่นี่ส่งฟรีเป็นงวดไทยเนาะ
ครับผม
ตัวละห้าพันแปด
ผลกันมาก
อ่าเป็นแม่สามตัวผู้ตัวหนึ่ง
แม่สามตัว
นี่นี่แม่สามตัวนี่พี่น้องอันนี้ตัวผู้ อันสองตัวนี่ก็แม่นบ่นี่
แม่นครับ
โอ้นี่สองตัวแม่จักตัวแล้วนี่แม่หรือผู้นี่
นี่แม่ตัวนึง
โอ้แม่เนาะ เท่าใดราคาแม่นอนนี่
อันนี้ห้องไว้ตัวละสิบสี่
โอ้ตัวละหมื่นสี่พันเนาะ
ห้องไว้ก่อน
ราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อราคาหมื่น สี่พันเป็นว่า ราคาต่อรองได้พี่น้องราคาต่อรองได้ตัวเดือนหกหมื่นสี่ ตัวในแม่หมื่นสี่ราคาต่อเอาพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ใดล่ะ ชุดยังเบอร์ เนาะพี่น้อง เจ้าเดียวครับผมว่าซุ่มน้อยๆล่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ยังล่ะ ศูนย์แปดสอง หนึ่งเก้าศูนย์
เจ็ดหนึ่งเก้าแปด
เจ็ดหนึ่งเก้าแปดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจเลย จะได้โทรเข้ามาเลยพี่น้องเป็นงัวน้อยๆใส่น้อยพี่น้องนี่ ราคาหาหมื่นแปดหาพันแปด ต่อรองเอาพี่น้อง ท้องว่างเนาะแม่นางแม่นางแม่สาวบอกลูกได้ลูกแล้ว ได้ลูกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นว่าลูกหนึ่งแล้ว เป็นงัวดำพี่น้องงัวดำ นี่พี่น้อง สูงร้อย สามสิบแปดสามเจ็ดสามแปด ลูกเรียกลูกลูกไปลูกหนึ่งแล้ว ราคาหลายเป็นไรล่ะหัวหน้า
เปิดให้สิบสามห้าร้อย
หมื่นสามพันห้าร้อย
หางเลิก
อืมโอ้ฟอยหาง หมื่นสามพันห้าร้อยราคาห้องต่อได้เนาะ ราคานี่ส่ง ส่งคือเก่าพี่น้องห้อยยันเบอร์ติดต่อเบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด สองก็
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเนาะนี่พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามา สอบถามเอาพี่น้อง ราคาต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ
ขายหรอบอก
เพิ่นอยากขายหาพันหา ซื้ออยู่บ่
ซื้อ
นั่นใช่ได้เจ้าของเพิ่น ใจเย็นองค์เย็นองค์เย็นนิสัย
ตู้เย็น
มาขายแมงว่าองค์เย็น เพิ่นสิซื้อว่านี่ แน่โอ้ยหลายแนวบัน โอ้ ใจเดียวกัน โอ้จะบาทนี่ล่ะ ฮะ เท่าไหร่เพิ่นว่า
สองห้าร้อย
เอาหมูนี่เขาเจ้าว่าหาหาสิบหาว่าสันหมู โอ้แตงเอาราคาเนาะ โอ้หมื่นหมื่นเท่าไหร่เกาะ โอ้สิบสองหา อันนั้นมันเป็นเจ้าของเขาเจ้าเนาะ พี่เจ้าของบนพี่น้อง เนาะ หูหูเลยพี่น้องงัวหน่อย หมื่นสองพัน ห้าร้อยเนาะราคาต่อรองได้เบอร์ติดต่อเขาเบอร์ ศูนย์ยังล่ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดศูนย์สี่
แปดศูนย์สี่
ศูนย์เก้าแปดศูนย์
ศูนย์เก้าแปดศูนย์ด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวหน่อยเลี้ยงล่ะโทรมาเลยพี่น้อง อืมเป็นไงคือออก
เป็นไงที่ถามเลย
เออ ถามดู
บัดเวลามักผู้เบาคือบ่มักผู้เดียวกัน
ไว้ เนาะเว้าไปดิ
สงสัย
สงสัยซื่อๆถาม
ตอบตอบให้แน่หลายคนก็สงสัยคือ
เออ
คนละแบบ
นะ
ก็ไล่
มันจิส้นตัวใหญ่ตายได้นั่น ไปแล้วบอกปอดปลอดปอดปอง เอ้าขี้แตกขี้แตกละบาดเป็นไงบาดนี่ เอาไปใส่ละ นี่น้อยมาแห้งแท้จูงสามสี่คนพุ่น โอ้ยงัวแม่ตัวนี้แม่ โอ้พญาพม่าตัวนั้น <laughs> แห้ง ขึ้นรถขึ้นรถไปน้ำพม่าพุ่น ไปเที่ยวพม่าว่ามันเวียดนามพม่าพี่น้องตัวนี้ขายพม่าพุ่นว่า สาวน้อยๆพี่น้องสาวหน่อย หนาเล่า โอ้เนื้อหนังดีอยู่ ลำโตดีพี่น้อง สูงร้อยเท่าไหร่สามบ่ฮอดบ่
ร้อยสามกว่า
ร้อยร้อยสามกว่าเนาะ เนาะ
สามสิบห้าสามสิบเจ็ด
โอ้นี่พี่น้องแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายบักไงป้ากกหางมันพี่น้องมึงเลย กกหางบักไง มันมันจักปีเลย
งวดงวดสิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือนเนาะนี่พี่น้อง ราคาเปิดเวลาไปเลย
สามเดือนครับเปิดไว้สองหมื่นพันบาทครับ
โอ้สองหมื่นสองพัน
สองหมื่นพันครับ
สองหมื่นหนึ่งพัน
ครับผมราคาเปิดแล้วครับ
ราคาห้องยังต่อได้พร้อมส่งเนาะ
พร้อมส่งครับ
นี่พี่น้องสองหมื่นพันเป็นแม่นาง
เป็นแม่นางครับ
สิบห้าเดือนอายุเพิ่น
อายุเพิ่นครับ
เป็นว่าเป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้องหนังก็ดีอยู่พุ่นเนื้อหนังมัน
ดีอยู่นะครับ
แข้งขาดี
นิสัยดีครับ
นิสัยดี
ใช้ก็ได้เบิดครับพี่น้องว่าเป็นว่าผู้ยิ่งเลี้ยงครับผม
ว่าหูจับได้ใบได้
เลี้ยงดีอยู่ครับ
สองหมื่นพันมาที
ครับผมสองหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
สองหมื่นหนึ่งพันราคาห้องต่อรองได้เด้อพี่น้องห้องหอยทุ่ม เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
แปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์สี่หกครับ
ศูนย์ศูนย์สี่หกเนาะ
พี่น้องผู้ใดสนใจ
สนใจก็โทรมาสอบถามเอาพี่น้องมีตัวเดียวเนาะมึงนี่เนาะ
ตัวเดียวครับ ผมได้ว่าเถิดมากครับผม
มีตัวเดียวผู้ใดสนใจแต่โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
หามันยัง
แม่สาวบ่ แม่สาวสมเราไปแล้วนี่ อืมแม่ลูกแม่แม่ลูกกับแม่แม่สาวกับแม่บ่
ตายไม่ยังดี
โอ้แม่สาวนี่เนาะ
ครับแม่สาวแม่นางกับแม่ลูกของบ๊อบครับ
โอ้แม่แม่สาวนี่เด้อพี่น้องเด้อ ลูกยังหึ
ย่างว่า
บ่จักพอเพิ่นดอกเนาะแต่ว่าหันงามพี่น้องสูงสูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยสามสิบขึ้นอยู่ครับ
ร้อยสามพี่น้องเป็นแม่นางจักเดือนถึงซ้ำนี่ สิบจักเดือนจักปีแล้ว
ปลายแล้วครับ
เนาะปลายปีแล้วเนาะ
ปีปลายแล้วครับ
แข้งขาก็ดีอยู่พี่น้อง
ดีเบิร์ดครับเล็บเบิร์ดดีเบิร์ดรับประกัน
ประกันตำนี้บ่มีเด้อพี่น้องราคาห้องเท่าไหร่ล่ะ
ห้องไว้สักสามครับ
ราคาสองหมื่นสามพันพี่น้อง
เลยครับต่อรองให้บ่ต้องยานราคา
เนาะ ราคาเปิดเปิดไปซื้อๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า ราคาต่อรองได้ พร้อมส่งเนาะ ของห้อยต้อยเด้อเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกห้า
หนึ่งหกห้า
แปดเจ็ดแปดหกครับ
แปดเจ็ดแปดหกพี่น้อง
ยานราคาห้องครับต่อรองเบิ่งครับ
ต่อเอาด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจจะโทรมาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง
ได้